สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับ วันนี้ก็มาดูงานข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงที่ลูกค้านะครับ ส่งมาทำนะครับ ตอนนี้งานเร็วนะครับ ก็ ของถึงปุ๊บนะครับ ตอนตอนบ่ายนะครับ แกะทำเลยนะครับ ตอนมืดเสร็จอีกวันหนึ่งส่งกลับเลยครับ นี่ครับ อันนี้งานหน้าร้านนะครับ อันนี้ก็เหมาเหมานะครับ ยืดโดยการด้วยตัวก็ สองพันกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นงานช่างงานหน้าร้านนะครับ อันนี้สามวันเสร็จครับสิบกว่าตัว ส่วนอันนี้เป็นงานต่างจังหวัดนะครับ ก็วันละห้าคู่สิบคู่แล้วแต่นะครับ เสร็จห้าทุ่มเที่ยงคืน การติด การติด ก็ตอนนี้อัดออกอยู่นะครับ ส่งมาได้ครับ ยืดถาวรนะครับ ยืดมาแล้วนะครับ อ่า แล้วศูนย์ไม่ตรงก็ยืดใหม่ได้นะครับ หรือว่าจะมาครอบโตเพิ่มนะครับ หรือจะมาถ่วงเพิ่มก็ได้นะครับ ใครด่วนก็เร่งได้นะครับ กำชับมาเลยครับว่าด่วน นะครับ เพราะว่าทำเสร็จนะครับ มีกับสี่สิบห้าสิบคู่แล้วครับ ที่ว่ายังไม่มาเอานะครับ รออาทิตย์หน้าบ้าง สิ้นเดือนบ้างนะครับ ก็ตอนนี้อันนี้งานด่วนนะครับ เราก็จะจัดให้ก่อนเลย ส่วนงานเครื่องก็ตอนนี้นะครับ ออกวันละสอง สองตัวแล้วนะครับ นี่ครับ โซนิกครับ ชุดบนโอเพนชุดล่างสามมิล นะครับห้าเก้าชักห้า ห้าเก้าชักห้า เก้าชักห้าหมดเลยนะครับ ก็งานรถก็มาวันเดียวเสร็จนะครับ มาจากต่างจังหวัดก็มาเช้านอนโรงแรมรอได้เลย พรุ่งนี้เช้าอีกวันมาเอาได้ครับ ก็อันนี้เป็นงานที่มาใหม่นะครับ มาใหม่ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ
พอดีโทรเอ่อโทรจากร้านช่างต้อมนะคะ อะไหล่ที่ส่ง
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับ มาใหม่ อันเนี้ย มาวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าทำตอนบ่ายส่งนะครับ จะมาสเต็ปห้าสามหรือว่าห้าหกห้าเก้าวันเดียวเสร็จครับตอนนี้ เพราะว่าช่างในร้านมีสี่ สี่คนแล้วครับ นู่นตรงนู้นส่งออกแล้ว ก็เข้าวันหนึ่งสามสิบชุดนะครับ ส่งออกสิบชุดยี่สิบชุดได้ งานก็ ทันนะครับตอนนี้ งานเครื่องแข่งส่งเวลานะครับ ก็มีอยู่สี่ห้าตัวนะครับ ทำตัวหนึ่งอ่ะสามหมื่นกว่าบาทครับ เครื่องแข่งแบบนี้นะครับ ส่งเวลานะครับสามหมื่นต้น ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าลูกใหญ่ก็สามหมื่นปลายยันสี่หมื่นห้าก็มีนะครับ ส่งเวลา จี พี เอส นะครับ ไม่ใช่หน้าไมค์นะครับ ส่งเวลา ถ่ายวิดีโอไฟสนามให้ดูนะครับ แต่ช่วงนี้เลื่อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าสนามปิดไปส่งเวลาไม่ได้ครับ ผมจะไปซ้อมรถทุกๆวันศุกร์นะครับ เอาเครื่องแข่งลูกค้าไปด้วย ก็ แงกเลยนะครับ เครื่องแข่งก็เอาไว้ก่อนครับ หลายตัวอยู่ครับ ก็มาทำงานหน้าร้านต่างจังหวัดก่อน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สำหรับใครทำอะไรไปนะครับ เราก็ให้สติ๊กเกอร์ เบอร์โทรไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีปัญหาโทรสอบถามได้นะครับ ก็งานเสื้อสูบนะครับ ส่งมาตีปอกคว้านก็วันเดียวเช่นกันครับ ฝาสูบเปลี่ยนหลอดเกียร์บ่าวาล์วอะไรพวกเนี้ย วันเดียวครับ แต่ถ้าเป็นย้ายนะครับ ย้ายเชื่อมพอกก็ ห้าถึงเจ็ดวันนะครับ เร็วสุดเต็มที่ก็สามวันนะครับ ก็ดูแล้วฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครที่ชมทุกคลิปก็ขอบคุณครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ เรื่องการทำอะไหล่ทำรถหรือว่าไล่รถแก้ปัญหาไม่จบนะครับ ก็วิดีโอคอลมาคุยได้ แอดไลน์ไว้เลย อย่างเมื่อคืนก็มีลูกค้ากทมนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทำลูกห้าสามนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ไล่ไปไล่มาจนสตาร์ทติดนะครับ วิดีโอคอลมาดูได้ครับ หลักๆก็ไฟออกน้ำมันลงนะครับ ตั้ง mark ไม่ผิดนะครับ แล้วก็ รถมีกำลังอัดวาล์วไม่รั่วแหวนไม่รั่ว ยังไงก็ต้องสตาร์ทติดครับ ถ้าเกิดว่าตั้ง mark ผิดลิ่มขาดลิ่มปีน อ่า mark เคลื่อนอะไรพวกนี้วาล์วรั่วก็จะสตาร์ทติดยาก ก็ถ้าไล่ไม่จบจริงๆก็วิดีโอคอลมาได้ครับ ผมก็ถ้าว่างนะครับ ไม่ได้ติดงานติดธุระอยู่ก็เดี๋ยวบอกให้ทุกปัญหาเลยครับ ช่วยไล่ช่วยแก้ไขแน่นอนครับ